คุณผู้ชมคะวันนี้ก็เห็นเรามีดอกไม้สีแดงตรงหน้าอกเสื้อด้านซ้ายกันนะคะแล้วก็มีอีกพุ่มหนึ่งอยู่ตรงนี้ด้วยนี่เรียกว่าดอกป๊อปปี้นะคะหลายคนคงจะรู้จักแต่ว่าน้องๆหนูๆบางคนอาจจะยังสงสัยอยู่ยังไม่เคยรู้ว่าดอกป๊อปปี้คืออะไรมีความหมายอย่างไรนะคะก็ในทางสากลเนี่ยก็เป็นดอกไม้ที่สื่อความหมายถึงทหารผ่านศึกที่เสียเลือดเนื้อชีวิตเพื่อปกป้องมาตุภูมิอันเป็นที่รักนะคะก็เลยมีการกำหนดนะคะประเทศไทยเราเนี่ยให้ดอกป๊อปปี้เป็นสัญลักษณ์ของวันทหารผ่านศึกคือวันที่สามกุมภาพันธ์ของทุกปีนั่นเองซึ่งก็ตรงกับวันนี้นะคะเพราะเราชาว เวิร์คพอยท์ ก็เลยได้มีการอุดหนุนซื้อดอกป๊อปปี้ด้วยนะคะเมื่อวันก่อนเนี่ยก็มี นี่ทั้งเสื้อทั้งกระเป๋าทั้งดอกป๊อปปี้ติดหน้าอกมีพี่บรรจงมีหยกนะคะมีผู้ประกาศทุกคนเลยที่ไปร่วม ซื้อดอกป๊อปปี้มีพี่โหน่งสามช่าด้วยนะคะมีทางผู้บริหารของทาง เวิร์คพอยท์ คุณคณิตวัฒนประดิษฐ์นะคะ หลายคนค่ะทุกคนก็เห็นปุ๊บก็รีบเข้าไปเพื่อที่จะช่วย กันซื้อของแล้วก็จะได้นำเงินนี้ไปช่วยเหลือครอบครัวทหารผ่านศึกนะคะเมื่อสักครู่มีน้องปอเปี๊ยะเนี่ยน้องตู่โปรดิวเซอร์มีคุณสองประภาสีมีคุณตาลอุมาพรนะคะทุกคนเลยค่ะในฝ่ายข่าวของเรานะนี่มีปิงปองด้วยนะคะคน เวิร์คพอยท์ เนี่ยก็ร่วมแรงร่วมใจกันในการอุดหนุนผลิตภัณฑ์ที่มีดอกป๊อปปี้เป็นลวดลายเนี่ยนะคะ จะได้ช่วยครอบครัวทหารผ่านศึกเพราะว่าปัจจุบันมีหลายครอบครัวที่ต้องการความช่วยเหลืออย่างที่เราได้ยินข่าวทหารไทยประสบเหตุอยู่เนืองๆนะคะไม่ว่าจะเป็นสามจังหวัดชายแดนใต้ตามตะเข็บชายแดนต่างๆหรืออย่างน้องปอเปี๊ยะเนี่ยยังมีเรื่องราวที่บอกว่าเอ่อเคยนั่งแท็กซี่แล้วคนขับเป็นทหารผ่านศึกเขาพูดถึงเงินที่ได้จากการขายดอกป๊อปปี้มาถึงเขาด้วยนะคะลองฟังดูค่ะ
ก็เปี๊ยะอยากจะมาแชร์ประสบการณ์นะคะ ตัวเองอ่ะเจอกับตัวเลย มีช่วงก่อนเมื่อ สองสาม ปีก่อนไปทำข่าว แล้วก็นั่งแท็กซี่ ปรากฏว่าวิทยุค่ะค่ะก็พูดถึงวันทหารผ่านศึกนะคะ อยู่ๆคุณลุงแท็กซี่ บอกเนี่ยหนูรู้ไหมลุงอ่ะคือทหารผ่านศึกเอง แต่ว่าตอนนี้ลุงอ่ะมาขับแท็กซี่ แต่ลุงอยากจะบอกว่าฐานะที่ลุงเนี่ยเป็นคนขับแท็กซี่ แต่เวลาลุงไม่สบาย เวลาครอบครัวลุงเกิดปัญหา เวลาลูกลุงเรื่องของการศึกษาต่างๆ หนูรู้ไหมว่าเงินที่หนูซื้อดอกป๊อปปี้พวกเนี้ยมันถึงลุงจริงๆ ทุกคนเหมือนกันนะคะ ถ้าอยากจะช่วยเหลือเนี่ยก็สามารถที่จะบริจาคหรือว่าแค่ซื้อดอกป๊อปปี้ ขอบอกนะคะ ดอกป๊อปปี้ในดวงใจของหมอเปี๊ยะวันนี้เนี่ยมันถึงมือแล้วสำหรับคนที่เขาเป็นครอบครัวทหารผ่านศึก แล้วคุณล่ะคะก็บริจาคแน่นอนค่ะว่าต้องถึงพวกเขาจริงๆ ฝากด้วยนะคะ
อ่านี่ค่ะก็ร่วมบริจาคอุดหนุนดอกป๊อปปี้ได้นะคะ add ไลน์ไปได้ค่ะที่ แอท ป๊อปปี้ไทยแลนด์ หรือว่าเบอร์โทรศัพท์ที่ขึ้นอยู่ที่หน้าจอนะคะ ศูนย์ สอง สอง สี่ ห้า สาม สาม ศูนย์ สาม ศูนย์ เก้า สอง เจ็ด ห้า ศูนย์ สอง หก สี่ สอง นะคะมีเสื้อด้วยมีกระเป๋าด้วยนะคะ
ครับ